ตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้วเพราะภาพหลุดหมดแล้วคือไปกันให้ถึงแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่านะครับรอลุ้นจากวิทยุอย่างเดียวสัญญาณที่ส่งออกไป
เพื่อนๆเกิดเรื่องใหญ่ครับลำหายครับผมสัญญาณหายติดตามไม่ได้ภาพค้างไม่รู้จะกลับยังไงเลยอยากบินไกลไกลจัดจนไม่รู้จะกลับยังไงเลยเรื่องราวจะเป็นยังไงตังกลับมาได้ไหมปีเตอร์และผมต้องทำยังไงบ้างมาดูกันเลยครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรากำลังวิจัยลำอยู่นะครับผมซึ่งเรานะครับจะ test เจ้าลำใบเจ็ดนะครับแล้ว test เจ้าเสาแพท TrueRC นะครับที่ใช้กับ Goggles ทู นะครับและรวมไปถึงเจ้าวิทยุนะครับว่าความไกล range ที่ได้นั้นเป็นไงกันบ้างครับเรามาติดตามครับสำหรับคลิปนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าสนุกแน่นอนครับเพราะว่าช่วงปลายนั้นมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ
ไปแล้วนะฮะ ก็ บินต่างจังหวัดนะครับผมตอนนี้ สบายๆยาวๆนะ เออเราต้องการทั้งหมดเนี่ยกับวันนี้ test เสานะ test เสาตัวนี้นะว่าจะได้ได้ถึงเอ่อสองกิโลไหมนะเอาสองกิโลก่อนสบายๆตัวนี้เป็นเอ่อ True อาร์ ซี นะครับผม ตอนนี้ก็บินไป ประมาณเอ่อสี่ร้อยเมตร
สี่ร้อย
เห็นไหมครับเพื่อนๆครับเรามีการตั้งความหวังที่สองกิโลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ
หนึ่งกิโลผ่านนะครับผม
ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับระยะสองกิโลนะครับเป็นระยะที่ปลอดภัยโอเคมากๆ
อ่าแล้วอ้าววิทยุมันไม่หลุดเหรอ
วิทยุเป็นสิบกิโลวิทยุวิทยุไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปคุยกับวิทยุใช่วิทยุไม่ต้องไปคุย
พอได้ อ่าโอ้ วิทยุไม่คุย วิทยุยังได้อยู่ วิทยุตอนนี้ไปสองโลแล้วนะ สองกิโลเอาแบบจะๆไม่ไม่ใช่แบบคือไป test แล้วแบบ เออเป้าหมายเราที่สองกิโลตอนนี้ถึงแล้ว
ตอนนี้นะครับผมก็พอใจแล้วนะครับสำหรับการบินที่สองกิโลครับก็เหลือแต่ปีเตอร์แล้วครับผมผมก็หวังว่าปีเตอร์นะครับจะรีบบินกลับมาจุดเริ่มต้นนะครับไปดูครับว่าผมคิดว่าปีเตอร์น่าจะกลับได้แล้วนะครับ
เออ
ผมจะเอาสี่โล
เอาสี่โลอีกอ้าวได้ครับ
ผมจะเอามันอยู่ที่มุมหันเสา
อ๋อโอเค
สี่โล
อ้าวสี่โลเลยนะ
สี่โลผ่าน
อันนี้สี่โลเรียบร้อยแล้วนะ อ้าวสามจุดเจ็ด สามจุดแปดแล้วต้องกลับแล้วไหมเนี่ย เอาปลอดภัย
มันก็สามจุดแปดตั้งแต่ไอ้นี่แล้วนะ
เอาเหรอ
ใช่
เออเดี๋ยวเราไม่รู้นะว่าจะตรงไหนอะไรยังไงนะตอนนี้สี่โลครึ่งแล้วนะครับสี่กิโลครึ่ง
ตอนนี้นะครับผมก็พยายามประล่อมให้ปีเตอร์นะครับกลับบ้านให้ได้นะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเสียวเลยครับแล้วก็เกินเป้าหมายมาเยอะเกินกว่าครึ่งเลยครับ
เออ ปล่อยหรือยัง อันนี้ก็รอลุ้นกันแล้วที่จะเอากลับมาแล้ว เอาห้าโลเลยไหมห้าโลนิดนึง
ก็เนี่ยอีกหน่อยเดียวเอง
อ่ะอีกหน่อยเดียวเอาแค่ห้าโลพออันนี้เอาห้าโลนะครับผมเอาง่ายๆห้าโลปุ๊บกลับแล้วนะ เอออ่ะห้าโลพอแล้วพอพอรีบกลับนะครับให้เห็นเห็นว่ามันสามารถ
ห้าโล ห้าโลปุ๊บ
อ่าตอนนี้หันหัวอ่าพอหันหัวเนี่ยภาพเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะอันนี้หน่อยนะครับผม What the fuck? ดีดเลยไหม
ดีดเลยฮะ
อ่าดีดเลยนะครับผมตอนนี้ดีดสวิตช์เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าดีดสวิตช์เรียบร้อยแล้วดีดก็คือการเอ่อทำการ
Return to home
return to home นะเขาก็จะเซตตัวนะครับผมในความสูงอ่า
Image Signal Weak ไปแล้วเรียบร้อย
ใช่คือให้เห็นนะครับว่าสามารถเอ่อไปได้ถึงห้ากิโลเมตรเลยทีเดียว
ครับและตอนนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้งสองคนนะครับหน้าเจือนๆแล้วครับเพราะยังตอบไม่ได้ครับว่าลำจะกลับมาจริงหรือเปล่าครับแล้วก็พยายามใช้ Return to Home นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะไกลครับแบตเตอรี่ก็ใกล้หมดด้วยครับตอนนี้บอกเลยนะครับว่าลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย
นะครับผม ใช่ คือ อันนี้ทำให้ให้อยากรู้ไงว่าความไกลของมันอ่ะ ได้ไหมนะครับถึงห้ากิโลได้ไหม จริงๆตอนกลับอ่ะเขาให้เขาเรียกว่าไป ให้มันจบก่อนเออ
ถอยหลังกลับ
ครับ
ใช่ให้ถึงให้ได้ระยะก่อนนะครับคราวนี้เราจะมาลุ้นกันต่อครับว่าจะกลับมาได้ไหม เออเพราะตอนนี้เนี่ยคือภาพเนี่ยมีการตัดไปเรียบร้อยแล้วถูกไหม
ใช่ครับ ภาพมันเละแล้วครับ
อ่า ใช่ stop ก่อนได้ stop ก่อน
ตอนนี้นะครับเราก็ไม่ได้ถ่ายทำนะครับแต่อยากให้ทุกท่านนะครับมาแอบฟังครับกับความกังวลเป็นยังไงกันบ้างครับตลก
return แล้วภาพเละแล้วด้วย
ภาพไม่เห็นเลยโอ้โห
ดีครับ
ใช่
เอาแล้วลุ้นแล้วเออเอาแล้ว ก็กูบอกให้กลับให้กลับไอ้นี่ก็จะไปอยาก test อยู่งั้นแหละไอ้สัตว์
อ้าว connect fail ไปแล้วพี่
ฮะ
หลุดสัญญาณไปแล้ว
อ้าวชิบหายแล้ว
ภาพไปเนี้ยหลุดไปแล้ว
เหรอ
จากแว่น
อ้าวเย็ดแม่งเลยเอาแล้ว
อันเนี้ยลุ้นลุ้นนี่อย่างเดียว
ลุ้นว่าลุ้นที่รีโมทใช่ไหม ตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้วเพราะภาพหลุดหมดแล้ว
ใช่
คือไปกันให้ถึงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่านะครับรอลุ้นจากวิทยุอย่างเดียวสัญญาณที่ส่งออกไปแล้วก็ถ้ากลับครั้งนี้ก็คือฮาแตกครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อน
จะสังเกตได้เลยครับตอนนี้ครับปีเตอร์นะครับกังวลเป็นอย่างมากครับไม่ห่างจากแว่นเลยครับส่องดูตลอดเวลาครับว่าจะกลับหรือไม่กลับนะครับผมและแล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเนื่องจากเราเอาวิทยุมาหลบล่มครับผมไว้ในรถปรากฏว่าสัญญาณได้หาย
เพราะมันไม่ได้ตั้งความเร็วใช่ไหมล่ะ
ตั้งตั้งมา
ครับผม
แต่ว่ามันก็กลับแบบ เฮ้ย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 
อ้าว เอาแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
เสียวเสียว
โอ้ ย
หลังจากที่เราเอาวิทยุออกมากลางแจ้งครับสัญญาณก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมแต่ว่าเวลาก็ผ่านไปนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ยังทำการลุ้นอยู่ครับว่าเป็นยังไงครับแต่ทันใดนั้นเองครับผมก็อยู่ๆนะครับปีเตอร์นะครับซึ่งไม่วางจากแว่นเลยนะครับผมก็ตะโกนขึ้นมาครับผม
เฮ้ยพามาเชียร์มามาแล้วพามาแล้วฮะ ตอนนี้กลับมาอยู่ที่สามโลเจ็ดเอ่
โอ้โห
อเราเราจะปิด return นะครับ แล้วก็เดี๋ยว
เออบินกลับเอง
ออนกลับเลยนะฮะ
อ่า
ไปเลยลูกพ่อ ชุดเกียร์หมาลูก
ได้ไหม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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ
โอ้
อโอ้โห
เย้ยจะหายใจความ
เมื่อกี้ภาพหายเมื่อกี้มันเป็นยังไง
หายฮะก็ขนลุกเลย
เออ
เอาตรงๆตอนบินทีแรกอ่ะ
เออ
มันก็ร้อนแหละ
เออ เออ
พอลำหายปุ๊บเย็นวาบเลย
เป็นไงเสาไกลจริงไหม
โอ้ก็ห้ากิโลฮะแต่ตอนกลับลืมฮะ
เออห้ากิโล
ว่ามันบิดแล้วสัญญาณมันจะหายโอ้แม่งหายไปสองกิโล
ใช่ คืออันนี้เราเทสให้ดูไงว่าถึงห้ากิโลนะ แต่ถ้าเกิดกลับเงี้ยมันควรจะบินคือเวลาบินจริงเราไม่ต้องหรอกแค่สองกิโลเขาก็บ้านแตกกันหมดแล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่
เออแต่นี่เวลาคนเทสมันต้องเอาให้ชัดไงเอาให้รู้เลยว่าถึงนะเออโอเคนะเท่าไหร่แล้วตอนนี้
โลห้าครับแบตสามจุดห้าแปด
โลห้าแล้ว โอ้ลุ้นครับลุ้นลุ้น
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
และตอนนี้นะครับลำก็บินมาใกล้จะถึงแล้วนะครับผมก็ด้วยความดีใจแล้วครับผมหาลำเจอนะครับแล้วก็คิดว่าถึงแน่ๆแล้วนะครับผม
สิทธิ์มันลายนะน้องโอ้โหนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อน
พอเถอะพอเถอะลงจอด
สองใจอะพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอะพี่พอไหว
โอ้โหรอดปลอดภัยครับพี่น้อง
เสียวแวบฮะ
เป็นไงครับวินาทีที่ไปถึงห้ากิโลแล้วภาพตัดไป
ลำ จริงๆหาว่ามันมันก็รู้แหละว่ายังไงมันก็กลับ
โอ้โหแหม
แต่แต่ก็แบบมันก็จะตื่นเต้นมันเป็นเรื่องธรรมดา
เมื่อกี้คลิปดูหน้าไว้เรียบร้อยแล้วครับถ่ายไว้หน้าเจือนมากครับพี่น้อง
หายแบบหายไปนานมากอ่ะ
เออ เอ
นี่ไงเสามันในนี่พอดีเสามันเนี่ยเสามันอยู่แบบนี้ไง
อ นี่นี่มันอยู่ท้ายคือถ้าบินไกลควรยกเสาสูงไหมอย่างนี้
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่าแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็ให้รู้ว่า เฮ้ย มันแน่จริงว่ะเออ